ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมอย่างเข้ม ครั้งที่สอง ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยอาลัย ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นาย Pitak กินนรีโดน เกิดเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบัน อายุ สามสิบแปด ปี เข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียนบ้านคำภู อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนภูทอกวิทยา อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนเจ็ดสีวิทยาคาร อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ จบการศึกษาระดับอนุปริญญา ที่วิทยาลัยพละศึกษาอุดรธานี และจบระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยสันตพลอุดรธานี ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนในรายวิชา การป้องกันการทุจริต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอนในรายวิชา ศิลปศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนรายวิชาหน้าที่พลเมือง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และสอนรายวิชาลูกเสือ แนะแนว กิจกรรมชุมนุม รวม ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูเวรประจำวันศุกร์ สอง ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สาม ครูฝ่ายปกครอง สี่ ครูหน้าที่สัมพันธ์ชุมชน ห้า ครูเวรกลางคืน หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ารักษาวินัยในการเป็นข้าราชการครู และมาปฏิบัติราชการในเวลาที่ราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด หนึ่งจุดสอง คุณธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และเพื่อนร่วมงาน ทั้งชาวบ้าน ชุมชน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู จะตั้งใจสั่งสอนศิษย์ให้เต็มความสามารถของคำว่าครู เพื่อประโยชน์ของลูกศิษย์ในอนาคตต่อไป หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขในการดำเนินชีวิต ประกอบกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา คือการเดินทางสายกลาง รู้จักเก็บ รู้จักใช้ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณและความเป็นครู ข้าพเจ้าจะใช้วิชาชีพครู สั่งสอนศิษย์อย่างเต็มความรู้ความสามารถ ให้สมกับคำว่าครู หนึ่งจุดหก จิตสำนึกและความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าไม่เคยละทิ้งหน้าที่ในการสอน และสร้างความสัมพันธ์กับคณะครู พร้อมรักษาชื่อเสียงของคำว่าครู สอง ด้านการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนในยุคโควิด จำเป็นที่ต้องอาศัยเทคโนโลยี และการใช้สื่อในการติดต่อสื่อสาร ฉะนั้นในช่วงนี้จำเป็นต้องอาศัยแจกใบงานในการเรียนการสอน เพื่อประโยชน์สูงสุดของนักเรียน สองจุดสอง การบริหารจัดการในชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดและเนื้อหาก่อนที่จะจัดทำใบงานส่งนักเรียน ให้เข้ากับยุคโควิด เพื่อความรู้ของนักเรียนเป็นสำคัญที่สุด สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้เข้ารับการฝึกอบรมตามบทบาทและหน้าที่ที่รับมอบหมายจากทางโรงเรียน และยังอบรมออนไลน์เพื่อการพัฒนาตนเองให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าสนับสนุนและส่งเสริมคณะครูผู้บริหารในการทำงานร่วมกิจกรรม และการทำงานอื่นๆ ภายนอกองค์กรและภายในองค์กร เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตามหน้าที่และส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่ของคณะครู ตามบทบาทและคำสั่งอย่างเคร่งครัด สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนในช่วงยุคโควิด โดยการจัดตั้งกลุ่มเฟซ กลุ่มไลน์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และคณะครูร่วมด้วย เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนและส่งงาน ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขอน้อมรับไว้ และจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณครับ